วางอนาคตของตัวเองไว้ยังไงบ้างคะ
ปกติผม ไม่คิดจริงจังเกี่ยวกับอนาคตมากนะครับผมคิดว่าอยากจะอยู่
อืม
ตอนนี้แบบเต็มที่
อืม
อยู่ในวันนี้เต็มที่
แล้วคุณส้มล่ะ
เพราะว่าการใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างจังหวัดเนี้ยเหมือนแบบดำเนินไปเรื่อยๆอะค่ะ การที่คิดยาวบางทีอาจจะแบบอาจจะแบบว่าอาจจะเกิดการคลาดเคลื่อนก็ได้อย่างเงี้ยค่ะการใช้ชีวิตค่อยๆดำเนินไปเรื่อยๆแต่ละวันอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่ามีความสุขอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ต้องไปตามส่วนตัวนะคะไม่ต้องตามกระแสหลังจากที่กลับมาอยู่ต่างจังหวัดเนี้ยเก็บเงินได้เยอะมากเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องไปซื้อแบรนด์เนมไม่ต้องไปแข่งขันกับผู้อื่นไม่ต้องอะไรเลยต่อให้ซื้อมาก็ไม่รู้ว่าจะถือไปไหนด้วยซ้ำ
อื ม
เอ้าทุกวันนี้มีความสุขไหมคะ
มีความสุขไหม
มีความสุขมากค่ะ <laughs> รู้สึกว่ามีความสุขมากกว่าที่เราแบบ ไปใช้ชีวิตมาเลยค่ะตั้งแต่เกิดมาอะไรเงี้ย ต่อให้แบบว่าอยู่ในกรุงเทพมีทุกอย่างเรามีครบทุกอย่างแต่ว่า พอมาอยู่ที่นี่รู้สึกว่าความสุขที่แท้จริงคืออะไรความสุขที่แท้จริงมันไม่ใช่ที่เราแบบมีรถแพงไม่ใช่แบบมีของแบรนด์เนมเลยแต่แต่ว่ามันเป็นทุกๆวันที่เราแบบ หัวเราะได้ทำสิ่งที่เราต้องการในทุกวันโดยที่แบบว่าเราไม่ต้องไปสนใจรอบข้างว่าตอนนี้เป็นเทรนด์อะไรที่เราจะต้องไปตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ไม่ต้องสนใจรอบข้างสนใจแค่คนข้างๆว่าวันนี้อยากกินอะไร
ใช่
ใช่
<laughs> แล้วคุณยูนล่ะคะ
อืมผมคิดเหมือนกันนะครับผมคิดว่าเอ่อมีความสุขที่สุด
อืม
เพราะว่าต้นผมเอ่ออยู่ที่กรุงเทพ หรือว่าอยู่ที่ในเมืองใช่ไหมครับผมต้องแข่งกันกับคนอื่นตลอดตื่นเช้าก็รู้สึกเครียดก่อน
อืม
พอตื่นตื่นเช้าแล้วก็ต้องไปทำงานแล้วก็ทำงานแล้วก็ผมรู้แน่นอนอยู่แล้วนะครับเจออะไรแบบปัญหาแน่นอน
อืม
ก็เลยเข้านอนก็เป็นไม่สบายใจเพราะว่าโอ๊ยพรุ่งนี้เจอแล้วก็ต้องทำยังไงดี
อืม
คิดอย่างนี้ตลอดอะ แต่ว่าเอ่อตั้งแต่ผมใหญ่มาที่นี่ใช่ไหมครับตื่นเราก็แบบมีความสุขเข้านอนก็แบบไม่เครียด เราไม่ต้องแข่งกันกับคนอื่น
หากไม่อยากพลาดบทสัมภาษณ์ของบุคคลต้นแบบอย่าลืมกด subscribe YouTube MONO ยี่สิบเก้า ค่ะ